อืม
มาเด้อค่ะกินข้าว
สวัสดีค่ะเอฟ
ว่างหันไอเพิ่นค่ะ
ซี tukta saowsuphan channel นะคะ
มากล้ากิน อืมปลาเค็มก็มี
ตอนนี้ก็บรรยากาศการกินข้าวของ
หมูไม่มีแดดนะคะ
หมูไม่มีแดด
ของยูทูบเบอร์ค่ะ
ไม่ใช่แดดเดียวไม่ใช่สองแดดเท่านั้น
อร่อยอร่อย
กินรวมกัน
แต่แต่ว่ามันจุดเด่นอยู่ที่น้ำปลาใช่ไหม
หมูไม่มีแดด
น้ำปลาแล้วก็คั้น คั้นนาน
อืม
หมักไว้ค่ะ
โอ้ มาทานข้าวกันตรงนี้นะ
มามามาหลายๆช่อง ยังไงเราก็
มา
คะทานข้าวกันตรงนี้
นินทากันไม่ได้อยู่แล้ว
ฮ่องกงไม่มีกินหรอกได้เนี่ย
ฮะ
แต่ก็ยังสิคิดอยู่อ่ะ
ประเทศฮ่องกงไม่มีกินนะ
ไหน
คิดอยู่แต่บ่กล้า
ฮ่องกงกินหมูหัน อันยังน่ะ
มา
ไหนละแกงเปิด
บอกแล้ว
ปลาเค็ม
ไปก่อนแล้วไปจะไปกินหมูกรอบ
แล้วเจ้าไปจับมาตอนไหน
ที่ไหนอ่ะ
เขาหันซ้ายหันขวาหาเจ้าอยู่
โอ้ยเด็กก็ลงไม่ได้
โอ้เขาแบ่งไว้ให้
อ๋อ
หนูอิ่มแล้วมานั่ง
ค่ะ
ก็รอรอรอกินกับคุณนะเห็นคุณออกไปไหมเหรอ
อือฮึ
แล้วยังไปกินทันเหรอ
อือฮึ นั่งกินก็บิดอาย
<laughs> เอ้า
เห็นจังจีกับอายเป็นอยู่ด้วยค่ะ
อันนี้อะไรเนี่ยใส่ปลาร้า
ไม่ได้ แต่แต่ปลาดุก
มาเด้อค่ะ เอฟ ซี ทานข้าวดูบรรยากาศทานข้าวไปก่อนนะยังไม่ได้อ่านนะคะ
กินเขาเรียก เรียกผัดปลาดุกอะไร ข้าวคั่ว
หนูนาทานอะไรอีกคะรอบสอง
คั่ว
คล้ายๆอ่อม
ว่างหันอายเพิ่นค่ะว่ากล้ากิน
คล้ายอ่อมบ้านเรา
ทำไมเราเรียนมันเรียนสะอาด
อืม ดูเหมือนความสะอาดอืม
ลงเอ้ยอย่าไปงับขาคนสวยนะลูก
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างล่าง
เปล่าเดี๋ยวเอากลับไปตั้งเหมือนเดิม
อ่ะไม่ค้ากินอิ่มแล้วอ่ะ
อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว
อืม
ออสก็กินน้อย
ตักข้าวไม่พอสองคำเลย
กินน้อย แม่ค้ากินไม่เยอะเด้อ
อืม
กินนิดเดียวอ้วนเฉยๆ
อ
อ้วนืยา
ม ไม่เชื่อหรอก
ยาอะไรอ่ะ
ผมว่าอีกสักครู่
ยาดีมียาดี ไม่เชื่ออะไรจริงๆพี่ชา
อื้อหือ
ไม่มียาดี ไม่ต้องกินเยอะก็อ้วน
ก่อนจะมานี่น้ำหนัก อ่าเจ็ดสิบตอนนี้มันแปดสิบเอ็ด
อืม จริงอ่ะ
อืม
สิบกิโลเลยเหรอ
สิบเอ็ดโล
ใครอ่ะ
น้ำหนักเพิ่ม
ทำคนนั้นเหรอ
ก่อนจะมาเนี่ย ไปค้าขายตามตลาดนัด
อืม
มันต้องยกของยกอะไรตลอด เนี่ยเช้าๆเนี่ยผมไปแล้ว
อือฮึ
วิ่งไปตามจังหวัดนั้นจังหวัดนี้
อืม
อืม
มันต้องยกของต้องเหนื่อยเยอะ เวลาฝนตกมาเนี่ยโอ้โหหอบของยัดเข้ารถเนี่ยแทบไม่ทัน
อืม
คือหน้าฝนเนี่ยเป็นหน้า หน้าที่น่าเบื่อสำหรับตลาดนัดอ่ะ
ใช่
แล้วผมก็เลยน้ำหนักผมก็เลยไม่ค่อยเยอะนะมันกินไปด้วยมันยกของแต่มาอยู่ที่โอ้โหอยู่กับที่เลยไปไหนไม่ได้
ยกขึ้นยกลง
<laughs> ไม่มีลูกค้านอน
ถ้ากินเกี่ยวพวกน้ำหวานหวานอะไรอย่างงี้ก็เป็นก็อ้วน
นี่นี่ไง นี่ไง นี่ไง <laughs> นี่ไงเราอยู่ใกล้นี่เรากินทุกวันเนี่ย
อืม
<laughs> น้ำปั่น
ใช่ค่ะ น้ำปั่นในตัวอ้วนเลย
แล้วกินยังไงไม่ให้อ้วนเนี่ยต้องใส่นมน้อยๆใช่ไหม
เวลาหิวหิว <laughs> อยาก
คือถ้าให้หมอหนุ่ม
ก็ปั่นกินเอง
ปั่นนะ หนูจะใส่แค่มะพร้าวเนื้อมะพร้าวแค่นั้น ไม่ให้แกใส่อะไรเลย
มันไม่ใส่น้ำเชื่อม
ไม่ค่ะ
น้ำเชื่อมก็ไม่
อืมไม่เอาอะไรเลยอืม
นมก็ไม่เอา มันจะอร่อยเหรอ
อร่อยนะ
เนาะ
ธรรมชาติเนี่ย
ลองไหม
หนูจะกินแค่นั้นจริง
อยากลองดู ปั่นแค่มะพร้าวอย่างเดียว ไม่แน่มันจะอร่อยก็ได้
ไม่ใส่
ใช่ค่ะ ปั่นใส่เนื้อมะพร้าวแล้วก็น้ำเพราะน้ำมะพร้าวมันก็หวานอยู่แล้ว
วันนี้ต้องได้หมู แม่ค้าขายหมูหมดทุกวัน
พี่ชาน น้องอยากกินปลาเค็มอ่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะแม่เอาแบบดมอ่ะ
<laughs> มุกนี้มาอีกแล้ว หอยปลาทูแข็งไว้ ท่าไหนดูดิ <laughs> แล้วก็ตักข้าวใส่
เอาจากข้าวกิน
มองแล้วก็ตักข้าวกิน
อืม
ไม่เปลือง
อย่าไป อย่าไปดมเยอะเดี๋ยวมันจะหมด
อืม
วันนั้นเราไปกินหมูกระทะกันไง ก็คือมุกเงินหมดแล้วไงกินหมูกระทะมื้อใหญ่แล้ว
อืม ตอนเช้าเลยจะ
ก็มื้อต่อไปก็คือกินปลาเค็มค่ะ
จะกินปลาเค็มกัน
ตาผูกกลับกี่โมง
เย็นนี้มีหมูกระทะใช่ไหม
ใช่
อืม
ไม่รอเหรอ
ใช่ครับ
หมูกระทะ
เขาจะเลี้ยงด้วยไง
ปู่มุนีปู่มุนี
อ๋อ
อ้าวปูกลับกี่โมงคะแกมีเวลาเลี้ยงเหรอ
ปู่กลับวันนี้แต่ไม่รู้ว่ากี่โมง
อืมเที่ยงก็ต้องออกจากตรงนี้แล้ว
จะไปกี่โมง
ไปกี่โมง
ไปไปสอง
อ๋อ
ก็เผื่อเวลาด้วย
ต้องออกเที่ยง
บินบ่ายสอง
ต้องไปก่อน
ไปก่อนอยู่แล้วไปเช็คอิน
ต้องไป เที่ยงเที่ยงต้องไปแล้ว
เที่ยงต้องออก
เที่ยงต้องอยู่สนามบิน
สิบเอ็ดโมงครึ่งอะค่ะ ขับรถไปจากนี่สี่สิบห้านาที
เผื่อรถติดด้วย
อืม
ถ้าเกิดเสาไฟฟ้าลมขวางทางทาง
อืม
ต้องคิดดีอะ
อ้อม ครับอ้อม
ครับอ้อมเหรอ หลงทางอ่ะอ้าวแล้วหลงทางอ่ะ
มันจะมีมุกเนาะ
ไม่เอาให้ฝนตกน้ำท่วมไปเลยอ่ะมันจบจบไป ง่ายดี อันนั้นคือไม่ได้แล้วว่ายน้ำอย่างเดียว
แต่ละคน
เผื่อไว้เยอะ
อืม ไปเลยไปไปตามเลยไปตอนเนี้ย
ตามใครตามปู่เหรอ
ตามปู่
เนี่ยมันชอบติดตรงไอ้สี่แยกบายพาสอ่ะ
ไปถ่ายมาแล้วไงปู่นั่งพูดอยู่อะได้มาสองคลิปแล้ว
อ๋อ
สี่แยกบายพาสก็ทำถนนใหม่
ยาวๆของยาว
อืม
นั่งพูดอยู่
เราใช้ได้เลนเดียวรถติดยาวเลย
หน้าบ้านลุง
มันอยู่ตรงนั้นเยอะใช่ไหม
ใช่ แยกบายพาสตอนนี้ยั่วเยี้ยเลย รถผมไปวันนั้นรอครึ่งชั่วโมงกว่าจะไปได้อ่ะ
อือฮึ
แล้วรถเราแอร์ไม่มีไงโอ้โห
อ๋อ เดี๋ยว
อืม
ปลาเค็มเค็ม
ลืมไปว่าเขาทำ
ครับ
สมชื่อ
ถนน
มา
ใช่
ปลาเค็มเค็มสมชื่อ
ใช่ เขาทำถนนใหม่
เนาะ
เดี๋ยวเขาใช้ได้เลนเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ยายาซื้อมาแล้ว
ใช่ใช้ได้แค่เลนเดียว
ถ้าออกออกตอนบ่ายมันจะเจอปัญหาก็คือรถเขาจะเลี้ยวเข้าที่ตลาดบายพาสด้วย
ยังกับมันเอาเกลือเข้าไปอยู่ในตัวปลาได้เนาะเก่งเนาะ
ใช่
มันมันจะชนกันหลายอย่าง
แช่แช่น้ำเกลือป่ะ
ถูก
แล้วบัดทีนี้มันเลยเยอะตำรวจไม่มีอีกประเด็นก็
อืมเอาเกลือ
ใช่ใช่ใช่นึกออกแล้ว
เลยโอ้โหงานเข้าเลย
คือ
นึกออกแล้ว วันนั้นรถติดจริง
ผมไปวันนั้นโอ้โหรถเราไม่มีแอร์ลง หายใจฮืดฮืดฮืดเลยอารมณ์นี่ร้องเลย
ณปัจจุบันณปัจจุบันก็ยังไม่มีแอร์ใช่ไหม
ๆเอาหลงไปด้วย
ใช่ รถต้องมีแอร์ถ้าจะไปอ่ะน้ำมันก็ต้องมีด้วย
แล้วตอนนี้ไอใช้ได้ยังพี่
แอร์ก็ไม่ได้
ป้า
ว่า
โทรหาคุณพอลลี่หน่อยดิน้ำไม่ไหลอีกแล้ว
น้ำไม่ไหลแล้ว
อู้ปัญหาโลกแตกได้ทุกวัน
น้ำหมด
น้ำไม่ไหลแล้ว น้ำหมด
โอ้ยดีนะที่เปิดน้ำไว้เต็ม
ดีนะไม่ได้อาบน้ำ
โอ้
โอ้
โหโชคดีไปคุณยันใจ
ย
ใช่
ตายแล้วไม่น่าจะตุตุ ตอนแรกเข้าใจว่าปลาเค็ม
อืม
หลังๆนี่เข้าใจแล้ว
อาแมนบอก
ใครอ่ะ
สรุปสรุปแล้วไม่ใช่ไม่ใช่กลิ่นปลาเค็ม
ไม่ใช่
ใครพี่ชาญเหรอ
อืมใช่พี่ชันไม่อาบน้
แต่แปรงฟันแล้วรูปหน้าล้างหน้าแล้ว
อืม
แค่ไม่ได้อาบน้ำ
อืม
ไม่ใช่เมื่อเช้านะเมื่อวาน
ำอืม
พี่อย่าพูดความจริงให้คนอื่นเขารู้เถอะ
เปลี่ยนเสื้อเฉยๆเอาจริงๆนะเนี่ยพูดความจริงนะเนี่ย
คือถ้าไม่ลงเลยที
ชอบชอบเอาเรื่องจริงมาพูดเล่น
คนตรง
อืม
เอาเรื่องจริงมาพูดเล่น
ใช่
พี่ก็พูดตรงอะพูดตรง
เพราะว่าช่วงสี่โมงเย็นอาบแล้วก็หลับยาวไงแล้วตื่นมาสามสี่ทุ่มก็เลยนอนต่อไง
หนูว่าพี่ชันคงจะชินแล้วแหละ
แล้วป้าก็เดินไปดูด้วยว่า ดึงปลั๊กให้ถูกหรือเปล่า
ช่วงหน้าหนาวก็ไม่อาบเป็นอาทิตย์
เชื่อได้เลยไม่มีผมคนเดียวเนี่ยต้องถามบ้านนู้นด้วยนู้นบ้านนู้น
หนูยังไม่ได้อาบเหมือนกัน
นะ แม่ค้าก็ยังนะ
แล้วแม่ค้าก็หงุดหงิดด้วย น้ำแห้งทุกวันเลย
อืม
ที่กกตูมน้ำประปาก็หยุดเหมือนกันนะแต่ว่า
เน็ตหมอหนุ่มนี่ก็ใช้ไม่ได้ทุกวันเหมือนกัน
ดีจะมีน้ำแร่น้ำแร่น้ำกินเอาน้ำแร่ต่างอาบ
อะไรนะ
เน็ตหมอนุ่มมันเด้งออกแล้วต้องไปใส่รหัสทุกวัน
จริงเหรอ
อ้าวของหมอนุ่ม เมื่อกี้ก็เด้งออก
เพราะอะไร
อืม
ไม่รู้ดิ นั่งไว้ไหนแกทุกวัน
ตอนอยู่ตรงนู้นน่ะใช้ได้
พี่หนึ่งสวัสดีค่ะ พี่หนึ่งทานข้าวค่ะ เอฟ ซี เหลืออยู่จากคนละนี่
ตอนอยู่ที่เดิมอ่ะใช้ได้ตลอด
ไม่เขาเปลี่ยนในนั่นใหม่นะ
แล้วต้องการยังไม่เปลี่ยนรหัสให้
อืม
การเปลี่ยนรหัสใหม่เพื่อที่จะให้คนที่ไม่จ่ายเงิน
ต้องการก็มาเปลี่ยนรหัสมา
พี่ชาน
เขาจ่าย
ไม่ไม่เจอเปลี่ยนรหัสเพราะว่าช่างออกมาอัปเดตใหม่
พี่ชานคุณออร่าร้องโอยโอยเลย
โอ้ยเลย
พี่ชานไม่อาบน้ำเป็นอาทิตย์
ที่บ้านเหมือนกัน
สวัสดีค่ะคุณมิตรชาแนล
มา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 โทรศัพท์เก่าไว้ไปแลกแล้วไปแลกไปแลกขายเกี้ยมนะ
กิน อร่อยมาก
เอาเอาตัวที่ไลฟ์สดกลับไปแลกเลย
เออไปแลกไปแลก
นะมาบอก
ของโนนาเนี่ยไปแลกไข่เกี้ยมได้ทั้งสองถุงไหมเนี่ย
เจ้าก็สร้างว่าเนาะ
เนี่ย เออไปแลกไข่ไปแลกไข่
เอายังแรก
โอ้ เอาเอาไอโฟนไปแลกไข่ไก่เร็ว
โอ้ย
ใส่ไหม ใส่ไหม ใส่ ใส่นะ
ปลาร้าเหรอ
อืมใส่ไหมใส่
ไหน
แต่กินไม่ได้นะ
ไม่ใส่เขาไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่เด้ นู่นน่ะแกงนู่นน่ะไม่ได้ใส่ได้ปลาดุกอะ
อันนี้ไก่
กินเลยนะ
เอาหมาไปแลกไงพี่ยันชัย
เมื่ออาหลง
อืม
ไปไหมหลง เอาเปล่า
แลกฉีกไอ้เกี้ยง
เออได้จะลงว่าหลงเนี่ย ตัวเล็กเนี่ย
ตัวเล็ก
เราเรากินคนแรก
บอกกินคนสุดท้าย
ใจเย็นดิใจเย็นเดี๋ยวจะเพิ่งลุกอายเขา
อืม
พี่ชายชัยบอกว่าอย่าเพิ่งลุกนะคะ
จริงๆจริงๆหนูเป็นคนที่กินช้าที่สุด
เรื่องเรื่องมันอายกินผู้สุดท้าย
อืม คุณนิสัยไม่ดี
หืม
กินเสร็จลุกเลย
ใครอ่ะ
เกรงใจมากว่าคนยังไม่อิ่ม
มีอีกนะในหม้อน่ะ เยอะแยะ
อย่าง
แกง
ไม่ได้
แกง
ไม่ถึงว่ารีบลุก
พี่ชายชัยน้องไม่กิน
อืม มันมา แม่มันก็เดี๋ยวมันทิ้งกันจะได้
เพราะว่าเสียดายกับข้าวนี่แหละถึงได้อ้วน
ควรถูก
พากันอ้วนนะ
อร่อย
เดี๋ยวต้องตั้งชื่อใหม่แล้วล่ะ
ว่า
กินให้ผอม ไม่กินให้อ้วนรวยหรอก
กินให้อ้วนไม่กินให้อ้วน
กินให้ผอมรวย
แต่ก่อนไม่ใช่ชื่อนี้นะพี่ชันชัยอ่ะ
พี่ยินชัย
ผีอ้วนตาย
ใช่
จริงเหรอ
กินให้อ้วนตายเปิดช่องไปทำไมต้องใช้ชื่อนี้
ตกใจ
คนดูยังไม่กล้าดูเลยพี่ชันชัยคิดได้ยังไง
เลย ชื่อช่องไหน
ใช่ค่ะ
ก็
หนูกลัวตายหนูไม่กล้าดู
แล้ว แล้วจุดพีคอะไรถึงได้มาเปลี่ยนชื่อน่ะ
ก็มาขึ้นบ้านใหม่ลุงไง
คน อืม
ลุงประกาศช่องอื่นหมดเลยยกเว้นช่องผมอ่ะ เรื่องนี่คือความจริงเลย
เอาอันมันมันคำสุดท้ายเนาะ
กินข้าวอิ่มแล้วนะคะ
ใช่
กินให้อ้วนเฉยๆก็ไม่ได้ต้องให้มีอันนี้ตามหลัง
อ่าก็บอกพี่จิมมี่เรื่องจริงเซเลน่า
กับข้าวขอบคุณน้องออส
หนูนะ
แฟน
หนูนา
น้องในนะคะ
พอบอกกินให้อ้วนมันไม่กล้าพูดเลย
ทำให้กิน อร่อยมากขอบคุณมากนะคะ
อืมก็เลยเปลี่ยน
ฝากกดไลค์กดแชร์
มันเปลี่ยนเลย
tukta saowsuphan channel ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวว่าแต่คนพูดเลยคนอ่านยังไม่กล้าอ่านเลยพี่ชันชัย